โอเคนะครับ วันนี้นะครับจ่ามาด้วยทุน สองพัน นะฮะ แล้วมาดูกันว่าวันนี้นะครับจะได้กำไรหรือว่าจะเสียนะครับ มาดูกันนะ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ พูดทุกคลิปเลยนะครับว่าถ้าสนใจสูตรแอดมาครับ แอท เจ เอ็ม หนึ่งหกแปด นะครับ แอดมาได้เลยนะฮะสอบถามได้หมดแนะนำอะไรได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับจ่าไม่ใช้สูตรนะครับ วันนี้มาใช้เทคนิคส่วนตัวล้วนๆนะครับ ประสบการณ์ตัวเองล้วนๆนะฮะอ่ะแล้วมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะกำไรหรือจะลบนะมา วันนี้อาจจะทุนอาจจะ สูงหน่อยนะครับ วันนี้ทุนอาจจะสูงกว่าทุกๆรอบนะ แต่ว่าวันนี้นะครับอาจจะเจาะลึกในเรื่องของ การอ่านไพ่ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การลงไม่ว่าจะเป็นการทบไม้การอะไรต่างๆนะครับ แล้วมาดูกันอ่ะโอเค ไม้แรกไปที่ player ครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเราสามารถเลือกได้นะครับว่าก่อนเล่นเนี่ยเราจะ เล่นอ่าดูห้องว่าตัวอ่าห้องนี้เป็น มังกรหรือว่าห้องนี้เป็นปิงปองนะครับ เราต้องดู pattern มันด้วยนะนะครับ ก่อนเข้าเล่นนะ นะครับ การเล่นบาคาร่าเนี่ยนะครับไม่ได้ยากนะครับบอกเลยนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ อย่าโลภนะ ทุนน้อยเล่นน้อยทุนมากเล่นมากนะครับนะทุนสามร้อยบาทเล่นได้พันสองพันก็ควรเลิกแล้วนะครับอ่าพักสักประมาณ สองสาม ชั่วโมงเข้ามาเล่นใหม่ก็ได้นะครับมาโอเคครับ ตาแรกเรียบร้อยครับผม win win นะ ตาแรก win win ไปแล้วนะครับสี่ต่อศูนย์นะครับนะตอนนี้กำไรพันเดียวนะฮะยังไม่พูดดีกว่านะฮะ <laughs> นะแค่พันเดียวนะครับ อ่ะโอเคครับ อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้นะครับ pattern pattern ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมากครับสองไม้ที่ผ่านมานะครับเป็น banker สองไม้นะครับ player หนึ่งไม้แล้วก็ banker สองไม้แล้วก็ player อีกหนึ่งไม้แน่นอนครับ pattern ออกไปก็คือ banker จากก็เลยอัด banker ไปที่ สองพัน บาทนะครับ ไม้แรก หนึ่งพัน มาตอนนี้ไม้ไม้ที่สอง สองพัน นะครับอาจจะเล่นทบไม้ด้วยนะต้องต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับ ต้องดูหน้างานด้วยนิดนึงนะ นะแล้วก็ ทุกคลิปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ติดตามจากกันมานะครับ ตั้งแต่ต้นนะฮะก็อย่างที่บอกครับ ถ้าไม่ไม่มีทุกคนก็ไม่มีจ่าในวันนี้นะครับ มา เรามาดูกันครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ไม้ที่สองนะครับ ได้มาอีกแล้วนะฮะ <coughs> นะครับสังเกต pattern ดีๆนะครับ สังเกต pattern ดีๆนะครับของห้องนะ เล่นมาสักประมาณ สามสี่ ไม้ไม่เข้าไว้รู้สึกหัวร้อนเปลี่ยนห้องนะฮะ หาห้องที่มันสวยๆนะครับ เข้าใจว่าอาจจะ หาห้องยากอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ต้องใจเย็นนิดนึง โอเค มาเมื่อกี้ สองพัน ครับ มาต่อที่ banker สี่พัน บาททบไปเลยนะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมจ่าถึงมั่นใจ เพราะว่า pattern สอง pattern ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ banker ออกประมาณสองไม้นะครับ แต่อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่า ความคิดส่วนตัวของจ่าดีกว่านะครับ เป็นเทคนิคของจ่าแล้วก็ประสบการณ์นะครับ ตั้งแต่เล่นมาคิดว่ามันจะออกแบบนั้นนะครับ แล้วมาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ โอเคมามันศูนย์หกแปดครับผม ป๊อกแปดนะครับนะเรียบร้อยครับผม นะเรียบร้อยครับ กี่ไม้วะเออไม้สามแล้ว นะไม้สามนะครับ ถูกหมดเลยนะอันนี้แค่เทคนิคส่วนตัวนะถ้ามีสูตรมาอีกนะมึงเอ้ยลั่นบอกเลยนะบอกเลยว่าลั่นแน่นอนนะครับโอเคนะครับจัดไปต่อครับ pattern เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรมากครับจัดไปที่ player ครับ สี่พัน บาทนะสังเกต pattern ดีๆครับไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือปิงปองนะครับทุกคนสามารถเลือกเล่นได้หมดเลยนะนะครับแต่ก็จากก็แนะนำทุกคนว่าถ้าสมมติว่ามันไม่เข้าก็เปลี่ยนห้อง นะฮะเปลี่ยนห้องไปแล้วก็ใจเย็นๆกันนิดนึงนะ เอออย่าโลภมากนะ โอเคนะครับมาดู player ครับ สี่พัน บาทนะ player สี่พัน บาทโอเค เปิดมันแล้วครับยังไงอู้ ศูนย์แต้มนะครับมันกี่แต้มครับ อ่ามันหนึ่งแต้มสองสองแต้มนะครับสองแต้มมาเปิดมาเบ๊ะ โอ้โห สี่ต่อสองครับบวกแล้วครับมองตรงนะ เมื่อกี้นะครับ ทุน สองพัน ตอนนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับเมื่อกี้ทุนแค่ สองพัน ตอนนี้บวกมา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับ แหม่ไม่ธรรมดาจริงไหม <laughs> นะไม่ได้ชมนะโอเคมาดูกันต่อครับ อย่างที่บอกครับว่า pattern เนี่ยออกน่าจะในในความคิดจ่าเนี่ยน่าจะออกสักประมาณ สามถึงสี่ pattern นะครับแล้วมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปนะแต่ว่าโอเคไม้นี้มาดูกันต่อครับไปกันที่ banker ครับ สามพัน บาทนะไปกันที่ banker เหมือนเดิมครับ สามพัน บาทเพราะว่าตอนนี้จ่าเนี่ยก็ยังตามในส่วนของ pattern ของห้องอยู่นะครับแต่มันก็อาจจะมีในส่วนของการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะเพราะว่าบาคาร่าเนี่ยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมัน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 มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะฮะ นะลิ้นพันกันอีกแล้วนะครับใช้ลิ้นบ่อยไปหน่อยโทษทีนะฮะโอเค บวกอีกแล้วนะครับนะกำไร หมื่นห้าพัน รวมทุน สองพัน บาทนะครับ นะอันนี้เล่นกันสดๆนะครับใช้เทคนิคไม่มีสูตรแต่ถ้าใช้สูตรไปด้วยเนี่ยรับรองลั่นแน่นอนครับแต่อย่างที่บอกครับสูตรมันก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ อ่ะมาดูกันต่อครับที่ banker สี่พัน บาทนะครับบางคนคอมเมนต์ว่าจาดที่จ่าเล่นเนี่ยมันดูง่ายมาดูอะไรไปหมดนะครับ ก็คืออยากจะบอกกันว่าเราต้องมี มี sense มีเทคนิคมีอะไรต่างๆนะครับ นะมีการใช้การตัดสินใจด้วยนะ เออนะครับมาดูครับที่ banker สี่พัน บาทนะวันนี้มาแป๊บเดียวครับวันนี้มาไม่นานนะก็ลองเล่นดูนะครับหาหาหาขนมลูกนะฮะ หยอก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 นะหาค่าเทอมหน่อยหาค่าเทอมหน่อยมา โอเคครับมาดูการหกหกอ่าเรียบร้อยครับเสมอครับผมเรียบร้อยนะครับครับผมเสมอครับถ้าสมมติเสมอเนี่ยจ่านะครับว่าน่าจะ น่าจะเปลี่ยน pattern แล้วนะนะอย่างที่บอกเขาว่า pattern มันจะมาสักประมาณ สามถึงสี่ pattern แล้วมันก็จะเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนสไตล์ห้องไปเลยอย่างที่บอกครับถ้าสมมุติเสมอนะครับจะหยุดก็ได้นะหรือว่าจะเล่นต่อก็ได้นะครับแต่จ่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบชอบเสี่ยงอยู่แล้วชอบใช้ sense ตัวเองก็จัดไปเลย banker สี่พัน บาทนะครับไม่สนใจเสมอเสมอแม่งแล้วนะ มา โอเค มาดูที่ Banker สี่พัน บาทนะครับ อย่างที่บอกครับว่าวันนี้ทุน สองพัน นะครับ ตอนนี้บวกมาหมื่นหนึ่งถ้าสมมุติว่าตีไปเล่นๆเนี่ยนะครับ คนทำงานประจำเนี่ยสักประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม เนี่ยนะครับ เราก็ก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจียดเงินสักประมาณเงินเดือนของตัวเองเนี่ยมาเล่นก็ได้นะครับ แต่เล่นสักประมาณน้อยๆก็ได้นะครับ เอาที่ตัวเองไหวนะครับ อย่าให้ลำบากตัวเองดีกว่านะฮะโอเค มาเสมออีกแล้วเหรอเสมอสองไม้แล้วนะครับนะนะเด็กทักมาอีกแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับกำไรของจ่าทั้งหมดประมาณ หมื่นห้าพัน เหมือนเดิมนะครับ นะ หมื่นห้าพัน เหมือนเดิมนะครับ รวมทุน สองพัน บาทนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับต้องบอกตรงว่าวันนี้ตอนนี้ มาเล่นไม่นานเลยครับธุระมาแล้วนะ นะก็อย่างที่บอกครับว่าทุนแค่ สองพัน นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะฮะแต่อันนี้น่าจะเป็นไม้สุดท้ายของจ่าแล้วนะครับ วันนี้เล่นไม่นานนะ มาแป๊บเดียวแต่ก็ทำให้หายคิดถึงไปเยอะอยู่นะ <laughs> โอเคนะครับ ไปดูกันที่ Banker สี่พัน บาทเหมือนเดิมนะครับ ยังจะยังยังตาม Banker เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ทั้ง Facebook ไอ จี เอ้ย ไอ จี ไม่มีเวนนะ ไอ จี ไม่มีนะครับ YouTube นะ เออไงก็ฝากไลค์คอมมงคอมเมนต์กันได้นะครับ ด่าได้ไม่ว่านะ <laughs> เออนะครับนะโอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ทุนทั้งหมด หมื่นเก้าพัน บาท รวมอ่ากำไรบ้าทุนบ้าเลยนะฮะกำไร หมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ารวมทุนทุนสัก สองพัน นะ ประมาณนี้นะครับไงก็ มาแค่นี้ดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ